สวัสดีค่ะ น้องกระจังค่ะ วันนี้น้องกระจังอ่านลูกหมูสามตัว น้องกระจังก็จับดูด้วยเหรอลูก โอ้โห พุงก็ปิ้นหนูนะ <laughs> น้องกระจังอ่านลูกหมูสามตัวนะคะทุกคน น้องกระจังอะ ดูไหมลูก นี่คือลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะ ลูกหมูตัวเนี้ยมันขี้เกียจที่สุดนะคะ เพราะว่าลูกหมูตัวเนี้ยสร้างบ้านด้วยฟาง ก็ทีนี้เขาก็จะไปสร้างบ้านดูลูกหมูสร้างบ้านเสร็จหรือยัง ว้าว ลูกหมูสร้างบ้านเสร็จแล้ว อันนี้คือบ้านฟางของลูกหมู อ้าว ลูกหมูตัวนี้ทำไมดึงเสื้อเอาพุงขึ้นมาล่ะลูก เอาลูกหมูตัวนี้เอาเสื้อลงไป เอาเสื้อลงไป ลูกหมูตัวนี้นะ น้องกระจังดูนิทาน ดูต่อไป ดูต่อไป ดูลูกหมูตัวต่อไปสิลูก เปิดดูสิคะ ลูกเปิดดูสิ น้องกัดเปิดลูกหมูตัวต่อไปสิลูก น้องกัดเปิดเป็นนะ น้องกัดเปิดเป็นนะลูก เปิดดูสิคะ เราคุยก็คุยกับเพื่อนนะลูก คุยกับเพื่อน <laughs> อันนี้ก็ลูกหมูตัวที่เท่าไหร่เนี่ย มันจะเป็นลูกหมูตัวที่สามนะคะแม่ อันนี้คือลูกหมูตัวที่หนึ่งนะ โอ้ หนูคุยกับลูกหมูอยู่ อู้ สร้างบ้านเสร็จแล้วเหรอ ถามลูกหมูสิลูก โอ้ หนูทำอะไรลูก โอ้ ไม่ หมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สองอยากสร้างบ้านด้วยไม้อะลูก ลูกหมูตัวนี้อยากสร้างบ้านด้วยไม้ โอ้ ดูนะลูกนะ ดูนะ บ้านของลูกหมูเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เห็นบ้านของลูกหมูไหมคะ โอ้โห น้องกัดดูสิลูก ดูเลย โอ้ น้องกัดไม่อยากดูนะ น้องกัดอยากเป็นบ้านหลังที่สามนะ โอเค อ่ะ เปิดไปลูก เปิดไป จะโดนหน้านะลูก รวบรัดตัดตอนเลยเหรอลูก โอ้โห ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยอิฐลูก บ้านเขาแน่นหนาถาวรมากลูก โอ้โห น้องกัดอ่านเองเลย จับเองด้วย น้องกัดจับเองก็เป็น น้องกัดอ่านนิทานก็เป็นเหรอลูก โอ้โห เนี่ยบ้านเขามั่นคงมาก อ่ะ เปิดหน้าต่อไป ทำไมเปิดข้ามทีละสองหน้าลูก ข้ามไปทีละสองหน้าเลยเหรอลูก ทีนี้เจ้าจิ้งจอกมันรู้ลูก มันก็เลยจะมากินลูกหมูนะคะ มันมาดู อ่ะ เปิดหน้าต่อไปลูก เปิดหน้าต่อไป นี่ไง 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 หนูกลัวจิ้งจอกไหม หนูกลัวไหม หนูคำรามใส่มันเลยลูก เอาเลยลูก มันก็มาด้อมๆมองๆบ้านลูกหมูอยู่ลูก เพราะว่ามันจะไปกินลูกหมู อู้หนูกลัวหนูกลัว มันก็ทำลายบ้านลูกหมู ไปเรียบร้อย หนึ่งหลัง แล้วก็ไปทำลายบ้านลูกหมูอีกหนึ่งตัว บ้านที่สร้างด้วยไม้อีกหนึ่งหลังอะลูก บ้านลูกหมูตัวที่สามลูก แต่บ้านลูกหมูตัวที่สามมันเป่ายังไงก็ไม่พังลูก มันก็เลยจะเข้าไปทางปล่องไฟลูกเขาเรียกว่าปล่องไฟลูก ทีนี้มันเข้าไม่ได้ลูกเขาก็ ต้มน้ำร้อนรอมันนะลูก มันก็กระโดดลงไปแล้วมันก็โดนน้ำร้อน ลูกหมูก็เลยอยู่อย่าง happy เห็นไหมคะเนี่ย โอ้มันในนี้เขาดังไฟอยู่ลูก ตูดมันก็เลยโดนไหม้ลูกเห็นไหมเนี่ย มันก็ไม่มาบ้านลูกหมูอีกเลยลูก มาดูซิมาดูซิเป็นยังไงนิทานเรื่องนี้ แล้วก็ happy เห็นไหมคะ ลูกหมูก็อยู่ด้วยกันสามตัวอย่างมีความสุข happy ไหมคะ happy ค่ะ